HELI H2000 Series Engine Power Forklift แบรนด์รถยกยอดนิยมอันดับหนึ่งของจีน ที่เดินทางมาถึงประเทศไทย วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถยกแบรนด์เฮลิกันครับ สินค้าเป็น HELI H2000 Series โดยรถยกในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นรุ่น CPCD25 ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ความสามารถในการรับน้ำหนักสินค้าสูงสุดอยู่ที่ 2,500 กิโลกรัม Load Center 500 มิลลิเมตร ความสูงของเสา 3,000 มิลลิเมตร ความสูงของตัวรถยกอยู่ที่ 1,995 มิลลิเมตร ความยาวของรถยกรวมงาที่ติดตั้ง 3,667 มิลลิเมตร ความกว้างของตัวรถยกอยู่ที่ 1,600 มิลลิเมตร การติดตั้งอุปกรณ์ตามมาตรฐานของผู้ผลิต และยังมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ให้เหมาะสมกับหน้างานได้อีกด้วย ระบบขับเคลื่อนที่เชื่อถือได้ ติดตั้งเครื่องยนต์ฉุนฉายที่มีสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและทรงประสิทธิภาพ แถมยังมีจุดเด่นเรื่องประหยัดน้ำมันอีกด้วย ระบบส่งกำลังที่ผ่านการทดสอบตามมาตรฐาน พร้อมคุณภาพที่เชื่อถือได้ ออกแบบเสาให้มีมุมมองที่กว้าง ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ และเสาถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงและคงทนมากกว่าเดิม ส่วนประกอบสำคัญของระบบไฮดรอลิก ไม่ว่าจะเป็นกระบอกคว่ำหงาย กระบอกยกขึ้นลง และกระบอกหมุนพวงมาลัย ที่ถูกออกแบบและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องโดยผู้ผลิต พร้อมระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งที่น่าเชื่อถือได้ เทคโนโลยีพวงมาลัย Power Hydraulic แบบเต็ม เพื่อมีความยืดหยุ่นและใช้งานง่ายขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพโครงสร้างของเพลาพวงมาลัยทำให้รถยกมีเส้นผ่าศูนย์กลางของพวงมาลัยที่เล็กลง เพลาพวงมาลัยมีการกันน้ำและฝุ่น จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง ลดการสั่นสะเทือนของตัวรถยก ด้วยการเชื่อมเฟรมกันกระแทกและเพลาพวงมาลัยเข้าด้วยกัน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อความสบายและปกป้องด้านหลังของผู้ขับขี่ สามารถปรับเบาะได้ตามต้องการ สามารถใช้งานทุกพื้นที่ได้ตามปกติ มีการติดตั้ง Intake Silencer ในระบบทางเข้าอากาศเพื่อลดเสียงรบกวน ติดตั้งแถบยางระหว่างเฟรมและฝากระโปรงเครื่องยนต์ เพื่อลดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ ติดตั้งหลอดไฟ LED ที่ให้ความสว่างมากกว่าและอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น มีการออกแบบห้องผู้ขับขี่ให้เหมาะสมเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน ฉวนฉาย Engine Power เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน โดยตัวเครื่องยนต์มีระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของจีน และอันดับ 7 ของโลกในตลาดอุตสาหกรรมรถยก มีผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ประจำอยู่ที่ประเทศไทย พร้อมให้บริการที่ทันเวลาและรอบคอบแก่ลูกค้า คลังอะไหล่ของสินค้าที่มีมูลค่าถึง 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ ที่พร้อมบริการสินค้าหลังการขาย จึงการันตีได้ว่าจะไม่มีวันขาดตลาดอย่างแน่นอน บริษัทเฮลิเซาท์อีสเอเชียหรือเฮอรี่เซาท์อีสเอเชียก่อตั้งเพื่อสนับสนุนงานทางเทคนิคและบริการหลังการขาย พร้อมไปด้วยคลังอะไหล่อย่างสมบูรณ์แบบ โดยตั้งขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ Heli H2000 Series รุ่น CPCD25 ผลิตโดยบริษัทเฮลิแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด โดยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายและบริการในประเทศไทย เรามีศูนย์บริการลูกค้ากระจายอยู่ทั่วประเทศ 12 สาขา ครอบคลุมทั่วประเทศ มีพนักงานและช่างผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 450 คน รถบริการงานเซอร์วิสที่พร้อมให้บริการลูกค้ามากกว่า 89 คัน พร้อมทั้งบริการหลังการขาย เรายังมีบริการงานฝึกอบรม โดยวิทยากรจากศูนย์ฝึกอบรมกลุ่มบริษัทไทยเหรียญที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สนใจสินค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของผลิตภัณฑ์ หรืออยากสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของจริง สามารถติดต่อเราได้ที่ บริษัทไทยเหรียญฟอร์คลิฟต์จำกัด โทร 02-747-3999